เปียก
ตาตาเรา
เอาแป้งอะไรบ้างแก่
นั่ง หดน้ำอยู่นั่นเด้เมื่อกี้
เออ แป้ง
ตาครูครูตาหนูแล้ว
คุณครู
ตาแล้ว
เดี๋ยวคุณครูนอกรอบก่อนนะคะ นักเรียน
ตาหนูแล้วคุณครู
เยี่ยน
คุณครูตาหนูแล้วคุณครู
อ้ามนักเรียน นับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่
เป็นภาษา
วัน
ง
ไทย นับหนึ่ง
โอ้หนึ่ง
หนึ่ง
นับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาไทย
หนึ่ง
อ่ะหนึ่ง
อ่ะพร้อมกัน
หนึ่ง เอาพี่ลินพี่ลิน
หนึ่ง สอง
สอง
สามสี่ห้า
ดังๆ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
เย้เก่งจังเลย
เป็นภาษาอังกฤษทีนี้น่ะ พร้อมกัน
วันเออเออ
One, two, three, four, five, eight,
เออ โอ้ยไปก่อนแล้วอีก
seven,
Six
seven,
seven
seven, eight, one,
eight nine
นาย
ten.
เฮ้
ใช่อยู่มันบอก
ไปฮอดไข่ก่อนแล้ว
ลืมตะขอนั่นเนี่ยเพิ่น
เบียร์เลย
อีอีนี่มักเสิร์ฟ
ตาหนอมพอแล้วไม่ต้องเสิร์ฟแล้วเออ
ยายลำดวนกินเบียร์ไหมเดี๋ยวจะส่ง
อ่ามาตั้งใจเรียนนะนักเรียน
ได้ใจเหยียบดีกว่า
โอ้โอ้จ้า
ตั้งใจเรียนดีกว่าเขาว่า
ไม่ต้องเสิร์ฟค่ะ
จะกินน้ำแข็งก็ไม่ได้
มาเด้อพี่ไอรินเขาตั้งใจเรียนดีกว่า
อืมไป
คุณครูไม่รู้จะสอนอะไร คุณครูก็ปึกอ่ะ <laughs> มาสอนหน่อยครู
ปลาฉลามไหม
ครูยีนมาสอนหน่อย
ปลาฉลามไหม
ปลาปลาฉลามเหรอ
ทำยังไงล่ะป้าฉลาม
ปลาฉลามปลาฉลามลูกปลาปลาฉลามแม่ปลาฉลามพ่อปลาฉลามปู่
อืม
ปลา
ปลาปลา
มันมันเป็นอะไรปลา
ฉลามย่า
ใช่
ฉลามใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ Baby Shark เพลง
นี่
Baby Shark
เบบี้ชาชาชา
คุณครูสอนเหรอคะ เอาทำให้คุณครูยายแป้งดูหน่อยทำไง
ทำให้ดูหน่อยอืม
เบ บี้ชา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 
ทำไงบ้างล่ะ
Baby sha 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 sha. Baby sha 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 sha.
Baby Shark
Baby shark.
ทำยังไงนะ
มามี
Baby sha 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 sha. Mommy sha sha sha.
เอาบุษบา บุษบาเหมือนเดิมเลยเร็ว
บูชา
ร้องดังๆ พร้อมกันหนึ่งสองสาม
บุลมาลาของเรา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 
ร้องดีๆ ต่อ
ให้
เขามา
อย่าต้องยิ้มหนูบูชาบาสู้สู้ไว้เลยให้
เออ
กุหลาบร้องเป็นไหมกุหลาบอ่ะ
กุหลาบตอนนี้เอาหน้ามาเตะหัวใจ
เออ น่าอย่าลองดีดีได้เดี๋ยวใกล้ชิด
ให้รับ
เจ็บมาจนหัวใจ
ลอง
หัวใจ
เซเว มาหลอกให้หา
อโล ยา
แล้วน้องกระโดนเท
ให้โลก จริง
หัวใจ
หัวใจสีแดง
ร้องพร้อมกันค่ะ
พอแล้ว
ไป
เป่าทำไมเ
ทำไปเจ็
อืม
จ็บมาต้องหัวใจ
บมาจนหัวใจเซเว
เออ
โล
มาหลอกให้หา
ยา
แล้วน้อง